สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม มาดูความโหดความมัน อีกหนึ่งทีมงานครับโอ้โหปล่อยตัว ท่อดังลั่นเลย เปิดหัวไปก่อนแล้วครับ ดันดัน เห็นเขาบอกว่าทางเนี่ยโหด เนิร์ด นะครับ โกเบสเค หนึ่งสองศูนย์ ไปแล้วเดี๋ยวไปดู ไปดูก่อน รอดไม่รอดครับ วนไปวนไป เดก้าเดก้าลวกไหมโอ้ยเกือบเกือบ วนไปแล้วครับ โอ้ โอ้ นืดนืด ทางโหดเหลือเกินครับ โอ้โหเกือบอยู่ เกือบอยู่ แม่ นำโด่งไปก่อนเลย วันนี้เราอยู่กับทีมงานเสี่ยภพ นะครับ ก็มีรถบรรทุกหกล้อจาก หลายๆทีมงานมาวิ่งร่วมอยู่ที่นี่ โหดๆมันๆครับ ทีมงานเสี่ยภพ พิกัดวันนี้ บ้านอโนไทยครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปล่อยตัวครับคันที่สอง โหดตามออกไปครับ โอ้ ไปฝั่งนี้เลยครับ โอ้โอ้รอดไม่รอดครับรอดไม่รอด เอียงแล้วเอียงแล้ว โอ้ โอ้โห โชว์ความแรงหน่อย ดันแล้วครับดันแล้วครับ โอ้ เดก้าก็แรงฮีโน่ก็แรง บนถนนนี่ก็คงแซงกันไม่ได้แล้วครับ ไปแล้วครับ นิ่มๆเลยครับ โอ้โห เห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตายจริงๆงานนี้ เสี่ยภพ ขับไมโครเองนะ คราวนี้มาดูฮีโน่เมก้ากันบ้างครับนี่สีเขียว นี่สีฟ้า ดูว่า ใครจะแรงกว่ากันวันนี้ ออกไปแล้วสอง บูดุดันจริงๆครับ หน้าดินสวยๆครับ เปิดฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มาลุยงานดินกันต่อครับ เสี่ยภพจัดหนักจัดเต็ม บริการดีฝีมือเยี่ยม ขุดลอกหน้าดินนี่ดูครับลอกนานี่จะกาเอารถเกรดเดอร์มาปาดเอาไว้ สวยงาม ออกมาแล้วครับ เสี่ยเปาคันนี้ เที่ยวแรกของเสี่ยเปาด้วยนะมาวิ่งร่วมกับทีมงานเสี่ยภพเนี่ย ไปนู่นแล้วครับ ไปตามทางเดก้าแหละ ถ้าไปตามทางฮิโน่เนี่ยเสี่ยเปาบอกโอ้โหมันโหดเกินไป ขอไปนู่นดีกว่า วนไปนู่นแล้วครับ โว้ยโอ้ยนืดนืด นืด รอดนะให้รอดนะ เส้นทางเนี่ยประมาณร้อยเมตรครับ โว้เกือบอยู่ครับ แม่ถ้าดับคาตีนเมื่อสักครู่นี่ ได้ใช้บริการ รถดันตูดแน่นอน มีรถแทรกเตอร์ ยันมานะครับมา คอย standby รอทำถนนหนทางอยู่ คันต่อไปครับ คันที่สี่คันนี้ มีเสียวอีกหรือเปล่า ใส่ดินสวยงามครับ ใส่ดินแบบสวยงามเลย ออกไปแล้วครับ นิ่มๆครับ ฮิโนเมกานี่ไม่ต้องห่วงครับแรงอยู่แล้ว วนไปนู่นแล้วครับ วนไปไกลเลยครับ ไปช่องทางใหม่โอ้นิ่มๆเลย สะดวกสบายครับ ไปแล้วปลอดภัย นี่เสี่ยภพ เอาแก่ภพขับเอง รอรถ จอดรอรถบรรทุกของล้อแล้วครับ ระยะทางเส้นทางที่วิ่งก็ พอสมควรครับมีระยะห่างของรถหกล้อพอดีพอดีเลย จอดรอก่อน มาแล้วครับ ถอยยาวเข้าไป วันนี้อากาศดีครับ ความร้อนเนี่ยพอดีพอดีเลย ไม่ถือว่าร้อนจัด ร้อนมากก็ไม่ดีครับ นิ่มๆเลยครับ แม่ เสี่ยภพนี่ฝีมือ ระดับปรมาจารย์แล้วครับ เมื่อก่อนนี่จะจ้างลูกน้องขับอยู่รถแมคโครเนี่ยแต่ว่ารอบนี้ ปีฤดูกาลนี้ครับ ลุยเองเลยครับ นี่ใส่ดินสวยมากครับ ปล่อยตัวออกไป นิ่มๆเลยครับ จุดเสียวๆนี่จะอยู่โซนนู้นแล้วครับ โอ้รถไฟนอกรางมาแล้วครับ นี่รถไฟนอกราง เสียนิก เสียนิกสุดหล่อ เสียนิกนี่สังกัดทีมงานสอจดิตลำครับ แต่ว่า ทีมงานสอจดิตลำเสียแบ็กนี่ยังไม่ได้ออกนะครับยังไม่เปิดทำการแสดงครับยังไม่เปิดวง กำลัง หาที่ หาที่วอร์มอยู่ เปิดวงวันไหนรับรอง มันแน่นอนครับ ทีมงานสอจดิตลำ วันนี้ส่งส่งมาหนึ่งคัน ส่งมาลุยหนึ่งคันครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาบ้างวะ <laughs> เสียนิกบอกไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน ไปแล้วครับ ตรงไหนติดก็เปิดช่องทางใหม่ไปเรื่อยแล้วครับ อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะเสียนิก โอ้โห ถ้าล่วงนี่หนักไฟแน่นอน รถไฟนอกราง นิ่มๆครับนิ่มๆ สบายสบาย เอาหันกลับมาฝั่งนี้ มาดูหมูน้อยหน่อย หมูบิน นี่คือหมูบินครับ เสียหมู เสียหมูนี่จากบ้านกะโลงน้องขอน เสียนิกเมื่อสักครู่นี่จากบ้านตะลาม ตำบลสองชั้นนี่แหละครับ แต่ว่าหมูนู้หมูบินนี่จาก กะโลงหนองขอนกันทรารม นะครับ ก็มีแต่ ทีมงานในอำเภอกระสังนี่แหละครับ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เดี๋ยวหมูบินเนี่ย จะบินผ่านหลุมไหม หมูบินบอกขอโชว์หน่อย ไปแล้วครับนิ่มๆครับ เอาไม่ไปทางนู้นแล้ว ขอโชว์พลังหน่อย โชว์ทางเนินๆหน่อย โว้อย่าอยู่นะอย่าอยู่นะ โอ้โหหมูบินข้ามหลุมครับ ไปแล้วสบายสบาย นี่ standby ไว้ทำถนนหนทางครับ ตรงไหนหลุมก็ดันใส่ วิ่งไกลครับทีมงาน เอาทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับทีมงานเสี่ยภพ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ